หมูสามชั้นผัดหอมๆรสชาติหวานๆก็ต้องเมนูนี้ของเจ๊หมูเลยนะ กับเมนูหมูคาราเมล สูตรหมูนุ่มหนึบหนับผัดเคลือบซอสหอมหวานกลมๆกินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยค่ะว่าอร่อยถูกใจถ้าพร้อมแล้วไปทำตามสูตรของเจ๊หมูกันได้เลย เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะนำหมูสามชั้นของเราที่เตรียมไว้มาแล่หนังออกตามเจ๊หมูเลยค่ะ จากนั้นหั่นให้เป็นก้อนๆประมาณหนึ่งนิ้ว หรือขนาดพอดีคำนั่นเองค่ะ หั่นเสร็จแล้วนำไปทอดกันได้เลย ตั้งกระทะด้วยไฟกลางและใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยหมูสามชั้นของเราที่หั่นเตรียมไว้ ใส่ลงในกระทะได้เลยนะ ทอดไปมาเพื่อไม่ให้หมูของเราจับกันเป็นก้อน จากนั้นตั้งกระทะทอดทิ้งไว้จนหมูสามชั้นของเราสุกได้ที่ ทอดไปมาเรื่อยๆเลยค่ะ จนหมูสามชั้นของเรามีสีเหลืองทอง กะว่าให้หมูได้ที่แล้วก็ยกขึ้นมาเทน้ำมันออก และก็เริ่มขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ เจ๊หมูขอบอกเลยนะว่าวิธีการทำหมูคาราเมลก็ง่ายมากนะ ตั้งกระทะที่ทอดหมูสามชั้นใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นผัดไปมาคลุกเคล้าเข้ากันสักนิด ผัดจนหมูของเราฉ่ำได้ที่ เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่าลงไป และผัดไปมาอีกสักเล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปได้เลยนะ เสร็จแล้วผัดไปมาแบบจัดเต็มไปเลยค่ะ ผัดให้หมูสามชั้นนุ่มชุ่มฉ่ำเคลือบคาราเมลหอมๆได้เลย เติมน้ำเปล่าอีกสักนิด และผัดไปมาอีกสักหน่อยค่ะ เท่านี้ก็ได้หน้าตาหมูคาราเมลของเรากันแล้วนะ ผัดเสร็จแล้วยกขึ้นมาพักไว้ได้เลย หมูคาราเมลจะกินให้อร่อยก็ต้องกินคู่กับพริกน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย และก็บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ละลายดีเลยนะ ปิดจบด้วยกระเทียมซอย พริกหั่น และก็มะนาวกันได้หรอ คนส่วนผสมไปมาอีกสักเล็กน้อย เท่านี้ก็ได้สูตรพริกน้ำปลาของเจ๊หมูกันแล้วค่ะ ยกเสิร์ฟกันได้เลย ตักหมูคาราเมลสุดหวานฉ่ำของเราใส่จาน เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะทุกคนกับเมนูหมูคาราเมล สูตรหมูนุ่มหนึบหนับเคล็ดลับขึ้นสีแบบโบราณ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่กินเล่นก็ได้ หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย บอกเลยนะว่าหอมหวานกลมกล่อมสุดๆ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ